อันนี้คือพี่
มึงมึงควักคุยอะไรสัตว์ควักคุย
อะไรเดี๋ยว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 มึงตีกูเรื่องอะไรเนี่ย
ไปแล้วมึงควักคุยอะไรอ่ะ
กูเพิ่งตีปืนมาไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
วินีไปไหน
เขาทำเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไร
เขาทำเหี้ยอะไรเขาทำเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรความแม็กเหี้ยอะไรตี
คุยอะไร
เหี้ยอะไรเหี้ย
คุยอะไรสัตว์แล้วมึงคุยอะไรคุยคุยอะไรเป็นคุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยมีปากมีเสียงเหรอมึง
ไอ้แก๊งกากสัตว์ปากไม่เสียงอะไรสัตว์ฮะกูอะไรกูตีไม่ได้
ปากมีเสียงเหรอไอ้เหี้ยเอ๋ยกระจอกแม่งน้องชาย
ไม่ไม่มึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วแล้วไม่กูตีมึงไม่ได้ก็เด็กมึงด่ากูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ควายเด็กมึงด่ากูเป็นเหี้ยอะไรกูตีไม่ได้
อีควายเหี้ยเอ๋ยสัตว์เรียกก็ไม่มาเหี้ยแม่งอยู่แต่ในรูเหี้ยโง่คุย
มึงพูดเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
เหี้ยไม่ยี่ค่าแต่
พูดว่าอะไรพูดอะไรแล้วมึงตี
ก็กูตีปืนติดอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ควายไอ้ควายแล้วเป็นเหี้ยอะไรที่กูจะตีมึงไม่ได้
ชิบหายเหี้ย
คุยอะไรมึงจะฟ้อง
เพิ่งตีปืนติด
ไม่ได้เพื่อนกูทำคุยอะไรสัตว์เดี๋ยวกูไปคุยอะไรไม่เด็กเหี้ยไอ้ควายสัตว์เดี๋ยววันนี้แกไม่แตกไอ้เหี้ยการเสียปัญญาอ่อนเหี้ยเอ๋ยควาย
เหตุผลที่กูตีนะหนึ่งข้อหามึงควายเหี้ยสองข้อหามึงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
อย่างที่พี่นายพี่นายแต่มึงทักมาขอโทษกูในแชท จิกกี้ยังจะเป็นจิกโก้เพลงมึงทุกแทร็กมีแต่โม้ ไอเด็กเฮียเด็กกระโปรงเด็กกระโหลกเด็กกระลา
เลยเลยดึงส่งมาหลังซ้ายดึงส่งมาหลังซ้ายดึงส่งมาหลังซ้าย
บอกให้พี่มันเก็บไปเด็กเสเพเด็กเกเรเด็กเนรคุณเด็กเฮียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญคุณเด็กมั่วเด็กซั่วเด็กหลุดเด็กรั่วเม็ดยาวเลยเมื่อไหร่โพสด่าคนอื่นไปทั่วมึงรั่วมากใช่ไหมแต่กูหาอะไรเข้าไปอุดเมาเม็ดคิดว่าเท่อัดเพลงยังสะดุดไลฟ์สะดุดพอด
ไหวแล้วไหวแล้ว
ไฟมาโหลไฟมาโหลไฟมาทะเลเย็ดแม่กูจะหลุด
คุยอะไรเอ๋ยควาย
มันเกิดมันเกิดมีตัวเกิด
ก็เขาแดกมาเป็นปี
ตัวเกิดหลังตัวเกิด
คุยมึงน่ารักมากมั้งไอ้มึงน่ารักมากมั้งไอ้สัตว์ไอ้คุยหูกระต่ายคุยเอ๋ยไอ้เหี้ยรั่ว
ชนะแล้ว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 
ถึงในห้านาทีแต่ไม่มีเก่าในอินเทอร์เน็ตกูรู้ว่าเอาจริงๆกูยืนยันคำเดิมว่าถ้ากูเจอ
เยอะวะเก่ง
เดินตามเส้นทางพ่อเดินตามรอยเท้าพ่อกูทำนายเลยไม่นานเดี๋ยวก็ตายไปตามพ่อตัวตลกของวงการกูมอบให้เลยสาม
คุยอะไรไอ้รั่วไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยที่เกิดมาก็มี เอามึงเงียบแล้วมึงเงียบแล้วมึงเงียบแล้วไอ้สัตว์มึงเงียบแล้วคุยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์อีแจ๊ดอีสัตว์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 ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อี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 คุยคุยกากไอ้สัตว์คุยอีสกอยอีคุยคุยไอ้รั่วไอ้เหี้ยคุยชั้นต่ำไอ้คุยไอ้เหี้ยแก๊งแฟนชายคุยมึงมีเหี้ยอะไรบ้างควายควายคุย
กูคิดบัญชีมันยกมา
คุยอะไรรั่วไอ้เหี้ยดึงคุยมา
ไล่ทีเจเด็กหน้าหีบอกให้พี่มันเก็บไปเด็กเส
ตัดเดตัดเดตัดเดสัตว์ตัดเดเหี้ยมียิ้มคุยอะไรยิ้มมุมปากคุยอะไรสัตว์
กลับมารวมนี่กลับมารวมบ้านเราบางกูกลับมารวมบ้านเรา
เป็นธรรมดาเด็ก
กลับมาบ้าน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 
เด็กเสเพเด็กเกเรเด็ก
คุยอะไรตรงกลางคุยสัตว์กลางคุยกลางหน้ามึงไงเหี้ยแสกหน้ามึงไง โง่
เด็กลวกเม็ดยาวเลยเมื่อไหร่โพสต์ด่าคนอื่นไปทั่ว
ทำ
ไปเลยไปเลย เจนกลับมามามา
ดันไปไม่ต้องดันไปไม่ต้องดันไปไม่ต้องดันไป
มาดิศมาดิศมา
ตามเลย
เดี๋ยวให้เขาสัมผัสด้วยตัวเอง
เล่นหน้าบ้านดิเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางดึงศพไปดิไอ้เหี้ยลงเพื่อนดึงศพเพื่อนดิไอ้เหี้ยมึงลงเตี่ยว
กูก็อยากจะดึงอยู่แหละมันดึงไม่ได้
เล่นบ้านได้เลยเล่นบ้านได้เลยเล่น